เอาละครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft อยู่ใน part ที่ 5 นะครับ เอาละครับวันนี้ผมจะ ย้าย ที่ตัดต้นไม้ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ก่อนอื่นก็ตัดไม้ก่อนเลยนะครับ เป็นมันติด เพราะไม้มันเริ่มเยอะแล้วครับ ผมจะย้ายไปอยู่ฝั่งโน้นเพื่อเป็น ฟาร์มไม้นะครับ เดี๋ยวประมาณ part หน้าผมว่าผมน่าจะลงเหมืองอะ part นี้ก็ ขออันนี้ก่อน ขอทำที่ตัดไม้ขอแบบ ให้มันลงตัวก่อนนะ เมื่อฝนตก เมื่อกี้ผมตัดค้างไว้นะครับผมลืมถ่ายคลิป เมื่อกี้ โอ้ตอนนี้เยอะเกิน เยอะนะฮะ เยอะใช้ได้ หมดยัง น่าจะหมดแล้วนะ เก็บสปริงรอเลย เก็บสปริง ยังมีสักตัวอีก ผมได้มา43ชิ้นแล้วก็13สปริง14 15 16เฮ้ยมี ผมนึกว่าหมดแล้ว ไม่มีฝั่งนู้นนะ ผมนึกว่าหมดแล้วนะครับ หมดยัง มีอีกหรือเปล่า น่าจะหมดแล้วเลย ผมจะได้เชือกอะ ขออนุญาตฆ่านะ ไปถือซับเลย ได้เชือกมา เอา ตีเอาฆ่าแม่งเลย ขี่ได้ไหมขี่ได้ ต้องมีอันมา ผมต้องมีอันมาถึงจะขี่ได้ โอ้ได้เยอะอยู่25แล้ว 29 มันกินต่อเรื่อยๆเลย 10ถือว่าได้เยอะอยู่นะ11จะมืดแล้ว เดี๋ยวผมว่าผมไปนอนกันนะ นอนได้พอดีเลย ฝนก็จะตกพอดี ได้เวลาขยายพันธุ์ต้นไม้แล้ว เอ๊ะมีสปริงเหลือไหม อย่างนั้น เป็นต้นที่ผมเพิ่ง ตัดไปนะ จาก part ที่แล้ว เหลือหรือเปล่า โอ้มันใจดีเหลือให้อันเดียวด้วย มีฐานด้วยครับ เดี๋ยวค่อยก็ได้ ภารกิจของเราคือปลูกต้นไม้ จากนี้เลย ปลูกติดกัน ผมจะทำเป็นป่านะครับตรงนี้ ปลูกไป แล้วตรงนี้ มีเมืองด้วยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวค่อยมาลง จะพังไหมเนี่ยถ้าเกิดผมตัด ไม่พัง งอกมาอีกแล้วนะครับนะ แล้วค่อยมาตัดก็ได้ มีเหลืออยู่นะครับตัวนี้ ได้มี4ชิ้น 5ชิ้น 5 สักชิ้น แค่นี้ผมว่าน่าจะได้แล้วครับ6ชิ้นน่าจะได้แล้วมั้งครับ ผมว่า ไป น่าจะพอดีแล้วครับ ประมาณนี้ ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า ขออนุญาตเดินสำรวจแป๊บนะครับ อ๋อฝั่งนี้คือ เป็นหิมะนะครับฝั่งหิมะ ส่วนฝั่งนู้นก็ น่าจะเป็น ฝั่งดอกไม้สีชมพูนะครับดอกซากุระ เอ้ยเจ็บอีกแล้ว สงสัยต้องทำฟาร์มมาครับท่านผู้ชม ผมน่าจะทำฟาร์มไว้แถวนี้ครับ แต่เนี่ยทำฟาร์ม หรือว่าลงเมืองดี ลงเหมืองผมก็ได้ครับ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำฟาร์ม แต่มันประเด็นตรงที่ อาหารก็ไม่ค่อยจะพอซะด้วย ออกมานี่มาแล้วก็ เหมือนกันเลย นี่ ลืมเผาอาหารนะครับ ใช้ไม้นี่เผาไป นี่ครับ เปลี่ยน เก็บไปเก็บไป ลงเมืองก่อนดีกว่า ฝั่งไหนนี่ลงตรงไหนดีวะ ตรงนี้กับตรงนั้น แต่ว่าตรงนู้นดีกว่า เพราะตรงนู้นมันมีเหมืองเยอะกว่านะครับ อาหารก็น่าจะพออยู่นะครับ ก็จะส่ง ตรงด้านขวาแล้วดีกว่า ตรงนี้แหละ ไปเข้า โอ้โห เปิดมาก็เจอซอมบี้เลย โอ้ย เปิดมาก็เจอซอมบี้เลย เออ ผมยังไม่ทำ โอ้ 3ตัว เปิดมาก็เจอ3ตัวแล้วครับ เดี๋ยวลงเหมืองเสร็จก็น่าจะ ทำฟาร์มนะครับ ถ้าเกิดไม่ทำฟาร์มผมว่า ผมน่าจะไม่รอดแน่นอน ไม่มีอาหารกิน กดตามไปก่อนนะครับ ตอนนี้เลเวล6นะ ผมรู้ว่าลืมอะไร ลืมกลับลูกนี่หว่า ลืมไปเลย เกิดเจอ creeper ทีนี่ผมตายเลยนะครับ ผมว่า เอ้าทะลุเฉยเลย โอ้เกินไป แต่ไม่มีเหล็กให้ผมด้วย เกินไปนะผมว่าไม่มีเหล็กให้ด้วย มีแต่ถ่าน พัง ได้มากี่ก้อน ได้มา51ก้อน ผมว่าน่าจะพอสำหรับ การปักท็อตนะครับ สปริงตก โอ้เพิ่งออกมา เยอะเลยนะครับเนี่ย ทำฟาร์มก่อนดีกว่าผมว่า เพื่อความอยู่รอด อาหารเราก็จะหมดละ ทำฟาร์มเนี่ย จะมืดแล้ว ปักทอดเพื่อเพิ่มความสว่าง ให้กับตัวเรา เพื่อความปลอดภัยนะครับ เอ้ย เนี่ย มานี่ แล้วก็นอน ผ่านไปอีกหนึ่งคืนนะ ทำรั้ว ขออนุญาตทำรั้วเพื่อสร้างอันนี้ก่อนดีกว่านะครับ โอ้ ผมเนี่ยคราฟมาเยอะเลย คราฟหนังสติ๊กมาเยอะเลย ว่าน่าจะพอนะครับ ประมาณนี้ 60 เอ้ย ลืมครับ อันนี้ อะไรวะ อันนี้ ไอ้ที่เปิดประตู เออ หนึ่ง สอง สองอันก็พอ เอ้ย สาม หัวด้วย หัว เออ ใช่ ได้ไหมล่ะ อีกอันหนึ่ง พวก หินมา หิน หนึ่ง จะได้ละ แค่นั้นละ โทษที ผมเริ่มจะชินปุ่มนะครับตอนนี้ ชินขึ้นมานิดนึงแล้ว นั่นสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ